จากประเด็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเมืองนะคะ ดูเรื่องของความมั่นคงด้านพลังงานกันบ้างค่ะ ซึ่งก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหลังๆ เรามักจะได้ยินคำว่าเรื่องของปัญหาความมั่นคงด้านพลังงานพูดง่ายๆคือในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะไม่มีพลังงานใช้อย่างเพียงพอสำหรับประชากรของประเทศทั้งหมดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีความพยายามจากภาครัฐค่ะในการที่จะหันมาสนับสนุนในการเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนกันมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้เนี่ยที่เราจะเห็นได้ว่ามีการผลักดันให้หันมาใช้พลังงานทดแทนกันมากขึ้น ในแผนพัฒนาพลังงานการใช้พลังงานของประเทศนะคะหรือว่าแผน PDP ฉบับใหม่ที่หันมาเพิ่มสัดส่วนของพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นเป็น20%ทีเดียวค่ะ
ภาคเอกชนเองพอภาครัฐมีแผนที่ชัดเจนก็สนใจที่จะมาลงทุนในเรื่องของพลังงานทางเลือกมากขึ้น จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีบริษัททั้งในบริษัทด้านนอกแล้วก็บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่สนใจลงทุนเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมาย โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์นี่ถือเป็นพลังงานทางเลือกที่ภาคเอกชนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่านอกจากจะเป็นพลังงานสะอาดแล้วต้นทุนก็ยังต่ำด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเชื่อว่าในอนาคตน่าจะใช้ทดแทนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ได้อย่างแน่นอนค่ะ
เป็นพลังงานที่ใช้แล้วก็ไม่มีหมดไปด้วยนะคะ เราไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสุจิตรากิไพโรจน์กันค่ะ
แผงโซลาร์เซลล์ที่ตั้งเรียงรายอยู่จำนวนมากของโครงการซันนี่บางจากบนพื้นที่เกือบ 500 ไร่ ในตำบลบางกะสั้น อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เห็นอยู่นี้มีกำลังการผลิตไฟฟ้าสูงถึง 38 เมกะวัตต์ และที่สำคัญช่วยลดการนำเข้าถ่านหินเพื่อผลิตไฟฟ้าได้ถึง 40,000 ตันต่อปี
พลังงานแสงอาทิตย์ถือว่าเป็นพลังงานที่เหมาะกับประเทศไทยมากที่สุด เนื่องจากเป็นพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไปและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และขณะนี้เองผู้ประกอบการภาคเอกชนหันมาลงทุนในพลังงานแสงอาทิตย์มากขึ้น เพราะว่าต้นทุนนั้นถูกลงกว่าเดิมค่ะ
บริษัทบางจากปิโตรเลียมเป็นหนึ่งในหลายบริษัทที่หันมาลงทุนด้านพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์ฟาร์ม โดยผู้บริหารบางจากกล่าวกับทีมข่าว TNN24 ว่า บริษัทใช้งบลงทุน 25,000 ถึง 26,000 ล้านบาท ในการวางแผนพัฒนาโครงการพลังงานสีเขียว โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะขยายกำลังการผลิตเป็น 500 เมกะวัตต์ เนื่องจากเป็นพลังงานสะอาด และต้นทุนการผลิตถูกลง
สัก 25,000 26,000 เนี่ย ก็จะเป็นเงินลงทุนที่จะลงทุนในธุรกิจสีเขียว พลังงานสีเขียวทั้งหลายแหละนะครับ เช่นธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มี 118 เมกะวัตต์ที่เป็นโซล่าอยู่ นะครับทั่วประเทศ นะครับแล้วก็มีความตั้งใจว่าโรงไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยนะครับ เราจะขยายเติบโตขึ้นไปจน น่าจะมีสัก 500 เมกะวัตต์ใน 5-6 ปีข้างหน้านี้นะครับ ก็คงต้องทยอยกันลงนะครับ
การปรับแผนการลงทุนของภาคเอกชนถือเป็นการรองรับแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย ปี 2557 ถึง 2579 หรือ PDP 2015 ที่ปรับลดการใช้ก๊าซธรรมชาติลงเหลือเพียงสัดส่วนร้อยละ 30 ถึง 40 โดยเพิ่มพลังงานทดแทนมาอยู่ในสัดส่วนร้อยละ 15 ถึง 20 ซึ่งในจำนวนนี้เพิ่มเป้าหมายการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์จาก 2,000 เมกะวัตต์เป็น 3,800 เมกะวัตต์เพื่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ สำหรับแผน PDP 2015 คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ และในปีนี้จะใช้ระบบการรับซื้อไฟฟ้าแบบ FIT หรือ Feed in Tariff มาใช้
ปัจจุบันเนี่ยเราแปลง รูปแบบการสนับสนุนเป็นระบบที่เรียกว่าค่าอัตราค่าไฟ Feed in Tariff นะครับ Feed in ก็แปลว่ารับซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นอัตรา การรับซื้อแบบ Feed in Tariff นี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการลงทุนนะครับ ปัจจุบันเรามีการนำเสนอและคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วสำหรับอัตรา Feed in Tariff ที่จะใช้ตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นไปครับ
ด้านผู้บริหารโซลาร์ตอนผู้ผลิตและจำหน่ายแผงโซล่าร์มองว่าในอนาคตภาคประชาชนจะเป็นตัวขับเคลื่อนพลังงานทดแทนได้มากกว่าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ดังนั้นภาครัฐควรเปิดโครงการโซล่ารูฟท็อปแบบเสรี เนื่องจากขณะนี้ในหลายประเทศที่พัฒนาแล้วต่างนำระบบนี้มาใช้เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน
แต่ถ้าอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ในอนาคตก็คือเป็น rooftop นะ rooftop เสรี อย่างที่ทางสปช.ได้เสนอมาไว้เนี่ยนะฮะอันนี้มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่ามัน ก็เป็นไปตามของต่างประเทศเหมือนกันก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยการผลิตโซล่าเนี่ยไฟฟ้าจากโซล่าเนี่ยจะไปอยู่ที่ rooftop นะเกิน 60% นะครับแล้วก็ขยายตัวไปเรื่อยๆไม่มีจะเรียกว่าไม่มีที่สิ้นสุดก็ได้
สำหรับรายงานพิเศษในตอนหน้าทีมข่าว TNN24 จะลงพื้นที่ดูโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน โดยใช้ระบบหมุนตามดวงอาทิตย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้า สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน